Startup คืออะไร Startup เป็นกิจการที่เริ่มต้นธุรกิจจากจุดเล็กๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด หรือว่า growth นั่นเอง จำง่ายๆนะคะว่า Startup เท่ากับ growth ค่ะ การที่เราจะ growth ได้ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ต้องมีการที่สามารถทำซ้ำได้ค่ะ หรือ repeatable และจะต้องขยายได้อย่างรวดเร็วและง่ายด้วย นั่นคือ scalable นะคะ สองส่วนนี้สำคัญมากๆเป็นหัวใจของ Startup ค่ะแต่เราจะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมค่ะ มาขับเคลื่อนให้เราสามารถทำซ้ำแล้วก็ขยายได้นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว startup เนี่ยค่ะก็จะเกิดไอเดียเกิดการสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจากการที่ไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันให้กับผู้คนทั่วโลกนะคะ แล้วที่สำคัญคือการที่จะมองหาโอกาสในการที่จะทำธุรกิจให้เป็นธุรกิจแบบใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามีการทำธุรกิจให้บริการรับเลี้ยงเด็ก หรือดูแลผู้สูงอายุค่ะ สมัยก่อนเป็นอย่างไรคะ สมัยก่อนถ้าเราทำธุรกิจแล้ว อยากที่จะขยายสาขา ขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น จำเป็นจะต้องมีเงินทุนสูงมาก เพราะต้นทุนเราสูงค่ะ เราต้องจ้างงาน เราต้องสร้างสาขาจำนวนมากขึ้นใช่ไหมคะ ถึงจะเข้าสู่กลุ่มคนได้มากขึ้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองค่ะ เรานำเทคโนโลยีมาช่วยขับเคลื่อนนะคะ บริการของเรา เราสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์หรือทำเป็น mobile application ค่ะ แล้วก็เปิดให้กับคนที่มีหน้าที่ให้บริการเนี่ยค่ะ มาลงชื่อไว้ว่าเขาสามารถที่จะรับงานบริการในด้านไหนบ้าง มีประสบการณ์เป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็ไปติดต่อโปรโมทไปยังกลุ่มคนที่อยากจะใช้บริการให้เข้ามาในเว็บไซต์ แล้วก็มาดูข้อมูลของคนที่จะให้บริการเหล่านั้นค่ะ การดูข้อมูลก็สามารถดูได้ทุกข้อมูลเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์ไปคุยเหมือนสมัยก่อนนะคะ ดูได้เลยว่าจะสามารถดูแลนะคะ พี่เลี้ยงเด็กหรือว่าดูแลผู้สูงอายุยังไง มีประวัติอย่างไรนะคะ มีคนมารีวิวแล้วทำงานเป็นอย่างไรบ้าง สุดท้ายค่ะ สามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็ใช้บริการโดยการจ่ายเงินผ่านออนไลน์ได้อีก ซึ่งคนที่ให้บริการก็จะสามารถสร้างธุรกิจมีรายได้จากการรับค่าธรรมเนียมค่ะ เดิมทีเป็นไงคะ การเพิ่มสาขาอาจจะมีลูกค้ามากขึ้นแค่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน แล้วก็ให้บริการในพื้นที่จำกัด แต่ถ้าเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ เราอาจจะให้บริการทั่วครอบคลุมของประเทศไทยเลย หรือไปต่างประเทศก็ได้นะคะ จากเดิมเราได้ลูกค้าแค่ ห้าสิบ ถึงหลักร้อยถูกไหมคะ แต่เราอาจจะได้ลูกค้าเป็นหลักหมื่น หลักแสน หลักล้านก็ว่าได้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า Industry disruption ค่ะ หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองด้วยเทคโนโลยีนะคะ เห็นไหมคะ เกิดความแตกต่างแล้วล่ะค่ะว่า startup เนี่ยค่ะสามารถที่จะผลักดันนะคะให้เกิดการเติบโตอย่างก้าวกระโดดหรือ growth ด้วยการทำซ้ำหรือการที่จะขยายตลาดให้ครอบคลุมได้มากขึ้นด้วยเทคโนโลยีนะคะ เราอาจจะกลายเป็น startup ที่ให้บริการผู้คนทั่วโลกก็ได้ค่ะ